ปลาบึกปลาบึก
อ้าแม่ยังไม่ได้ตัดเล็บให้หนู
ถึกแหสามตัว แหสามตัวนี่ตัวนี้ก็ประมาณสิบ่
โอ้ยบ่ฮู้ละ
ห้าหกโล อยู่บ่
บอกมาโตโตว่าสิขายจังไดโตนั่นเท่านี้ว่าไปเบิ่งสิมาสั่งโลนั่นเท่านี้บ่จะสั่งไปดิ
ใหญ่
มันมีน้ำ
มีคนเอาสิไปหาขาย
ทำให้หนูเดินยากขึ้นแล้วก็มันก็ลงไป
มันมีคนเอาเด้มันสินั่นเด้
ลงลงลง
ไปอีกไม่กี่
ลงก่อน เดี๋ยวเอากรรไกรตัดเล็บมาตัด
ผลงานการตึกแหครับปลาบึกตัวนี้หกโลแปด
แม่นนี่มันบ่ยากหรอก
ตัวนี้สามโล ตัวนี้สองโล
เอาปลา
ปลาดุกสามโล
ปลาบึกน่ะไปใส่โอ่งไว้ซะตาน่ะปลาขาอาดุกค่ะ
แล้วปลาอันนี้ หักออกนะครับได้หกโลสามนะครับประมาณหกโล
เอาไว้
นะครับประมาณหกโลห้าละกับปลานิ้นนะครับอันนี้ผลงานว่านแห บ้านดงน้อย ตำบลพระธาตุอำเภอ นาดุนนะครับ แหมื่อนี้แหฟัง สองร้อยบาทนะครับว่านลงไปถือปลา
เนี่ยสัว
ได้ปลาบึกใหญ่
เขาปิ้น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 ไว้
อ่า หกโลแปดครับตัวนี้ครับหกโลแปด ปลานะครับอันนี้อันนี้สิขายโลละห้าสิบบาท ขายโลละห้าสิบบาทครับเนี่ย นี่ตัวนี้ก็สามร้อยห้าสิบกันเหลืออยู่สามร้อยตัวนี้ก็ ตัวนี้ร้อยห้าสิบตัวนี้ร้อยหนึ่งนะตัวนี้ร้อยห้าสิบ นะครับรัสเซีย อ่าพวกนี้ก็ขายให้ถึกๆนะครับพวก ปลา กระโห้ปลาหมูเนี่ยก็ร้อย อ่า โลละสามสิบบาทนะครับถึกๆนะครับผลงานมื้อนี้นะครับแห แหไส้แหแปดเซน นะครับเก้าเซนนะครับ อ่าปลาบึกนี่ถึกแหแปดเซนนะครับแปดเซนเอ็นเอ็นปอนธรรมดา เอ็นบิด เอ็นบิดก็ถือกันครับเอ็นบิดแปดเซนนะครับอันนี้ถือตัวหนึ่งนะครับเป็นปลาบึก ตัวสามโลนะครับแล้วก็ตัว ตัวหกโลแปดนี่คือ ของเอ็นปอนนะครับกับตัว อ่าสองโลถือเอ็นปอนนะครับส่วน อ่าเก้าเซนตัวนี้ถือ พวกปลา อ่ากระโห้ครับอันนี้เป็นผลงานมานี่นะครับ ถือว่าหมานอยู่บัตรสองร้อยนะครับก็ไปขายถ้าไทยบ้านมักบ่มักมู่จักครับแต่ว่าสิไปขายเบิ้งนะครับ ราคาถึกๆนะครับอันนี้เป็นผลงาน
ไปไทย
การว่านแหนะครับ
ย่าไปส่งเขาทีนะ